ค่ะกราบสวัสดี FC ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆนะ และถ้าใครยังสนใจหนังสือสูตรหวยหุ้นอยู่นะคะ เล่มนี้นะ ยังเหลืออีกแค่ 8 เล่มเท่านั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีเล่มใหม่ขึ้นมานะ ก็สนใจตอนนี้นะ150 บาทนะคะ ตอนนี้นะ กดสั่งซื้อในใต้ลิงก์ด้านล่างไว้เลยนะคะ หรือสนใจสินค้าตัวอื่น ให้กดกันไปใต้ลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ ช่วยกันอุดหนุนนะคะ เพราะว่าแอดบีจะรวบรวมเงินนะคะ ซื้อหิ้งพระนะคะ หิ้งพระขนาดใหญ่นะ ในราคาอยู่ 7,000 กว่าบาทนะคะ ช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะ ลาว EX เช้าของวันที่ 22 นะคะ ให้วิ่ง 18 นะคะ 18 นี้ให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะจะให้เป็น 12 13 14 สายลูดให้ลูด 1 เลขเจาะให้เป็นตามนี้นะคะ คือ 8 2 3 แต่ถ้าทุกคนไม่ชอบเลข 1 นะ ถ้าใครไม่ชอบเลข 1 บอกไว้เลยว่าให้ไปรูด 8 แทนนะคะ ตัวนี้นะ เช้านิเคอิของวันที่ 22 นะคะ ให้วิ่ง 4 2 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเลข 4 ให้ไปรูด 2 แทนนะ แล้วก็วิน 3 4 5 นี่นะคะ 3 4 5 ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 4 3 4 5 แล้วก็ 4 6 สายรูดให้รูด 4 ถ้าไม่ชอบ 4 ให้ไปรูด 2 นะคะ เลข 2 ตัว 3 ตัวก็คือ 4 3 6 นะคะ ต่อมาจีนเช้าของวันที่ 22 ให้รูด 4 3 นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะเด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะ 4 5 4 6 4 7 สายรูดให้รูด 3 ถ้าไม่ชอบ 3 ให้ไปรูด 4 แทนนะคะ ตัวนี้ เลข 3 ตัวให้เป็น 3 6 7 นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ฮังเส็งเช้าของวันที่ 22 วิ่ง 6 7 8 9 0 นี่คือจับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะ 70 79 78 ถ้าใครสายรูดตัวเดียวให้รูด 7 แต่ถ้าไม่ชอบ 7 ให้ไปรูด 6 แทนตัวนี้นะคะ เลข 3 ตัวให้เป็น 780 นะคะ ตัวนี้นะทุกคน โอเคนะ ก็ตามนี้เลยนะ ถ้าเป็นวิ่งก็ 6 7 นะ ตัวนี้ตามนี้เลย จีนเช้า 4 3 4 นะ แล้วก็นิเคอิเช้านะคะ 42 นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะจ๊ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ